เลขอะไร เลขแปด อ๋อเลขแปดไป แปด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 สามตัว แปดสามตัว ได้ครับ
กาวดับตัวกาวห้าตัวเลยของกอยไหมนะ ขึ้นไกลเกียกแล้วนี่เรายังไงโต๊ะเลยนี่
ประตูต่างอันซึ่งมาซึ่งก็หลงมาซึ่งแต่ป่านนั้น ไม่หลด
อ๋อมา
จม
อ๋อลองมาลองยิ้มมาตำประตูวัดพอมาที่ตำมันมาติดบ้าน
ไม่ปัง
ป่ามาไม่ได้ก็จม
จมไม่หลดป่าน อีซิงห้าคน
อืม
ไว้ซึ่งก็รับอีกอันมันคนเล่นมือนี่นะซึ่งมันการ ว่าก็ให้แม่ตะเคียนมาบ่เบื่อให้ต่อกำซึ่งก็บอกกำก็มาแม่จี้มาเป็นแม่จี้มา แต่ก็โบ727ก็เท่านั้น
727 ครับ ซึ่งตอนนี้คาดว่าอายุตาได้
จาก พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ในเขตตำบลดินอุดมเนี่ยว่า ได้ไปพบนะครับ ไม้ตะเคียนนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่มากเนี่ยอยู่ในคลองเสม็ดจวนนะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่เขาได้โขนมาไล่10 ปีอะนะประมาณสัก
50 ปีด้วย
50 ปีว่าแหละนะครับอยู่ในโครงในต้นเล็กนี้แต่ก็เข้ามาก้าวฟันนะครับว่า ให้ลูกหลานในช่วยพา ขึ้นมาอยู่วายนะครับบนบกที่ไหนก็ได้นะครับผลปรากฏว่า เขาก็ได้มาปรึกษาคณะกรรมการวัดนะครับกรรมการวัดก็ลงความเห็นกันว่า เมื่อเป็นความต้องการนะครับของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการเนี่ยพามาไหว้ที่วัดแห่งนี้นะครับถึงเป็นไม้ตะเคียนที่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับเป็นร้อยปี แล้วก็ตอนนี้เราก็